สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่เล่นเกม Skibidi Tower Defense นะ ซึ่งวันนี้นะเรามาอยู่ในคลิป สปอยอัปเดตใหม่ในเกม Skibidi Tower Defense อีกแล้วนะครับนะ ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี สองนั่นเองนะนะ ซึ่งเดี๋ยวมีรายละเอียดยิบย่อยนะครับนะ ซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะยาวนะ เพราะว่ามีสปอยมาใหม่ก็เยอะในระดับนึงเลยนะครับผมนะ โอเค ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะ ก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ใกล้หมื่น sub แล้วนะ ก็ไปติดตามกันให้เยอะๆหน่อยนะครับนะ โอเคนะ ไปดูกันเลยนะว่าสปอยอัปเดตวันนี้มีอะไรกันบ้างไป let's go โอเคนะครับผมนะ ซึ่งขออธิบายนิดนึงครับนะก่อนนะครับนะสำหรับเจ้าตัวเฟรดนะครับนะ ซึ่งตัวเฟรดนะครับนะเนี่ยนะ ตัวเฟรดได้ทำการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะเฟรดนะครับนะ เป็นตัวระดับ Exclusive นั่นเองนะครับนะ ซึ่งได้ทำการอัปเดตเข้ามานะสำหรับเอ่อสปอยมา อี พี ที่แล้วนะ เออ ก็อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอเคนะครับนะ วันนี้ก็มีอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับนะ ก็คืออัปเดตหน้านะครับนะ จะเปลี่ยนทั้งตู้ gem แดง และจะเอาอีเวนต์ใหม่เข้ามา นั่นคืออีเวนต์ Turkey นั่นเองครับนะ ซึ่งอีเวนต์ Turkey คืออะไรนะนะเป็นเป็นอีเวนต์ของประเทศประเทศหนึ่งนะ ซึ่งน่าจะเป็นประเทศตุรกีนะครับนะ ซึ่งที่เขาแบบเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับไก่งวงอะไรประมาณนี้นะ ก็แบบว่าใครที่อยากรู้ข้อมูลก็สามารถศึกษาหาได้นะ ซึ่งก็จะอธิบายคร่าวๆได้ครับว่าเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับอีเวนต์ Turkey หรืออีเวนต์ไก่งวงของประเทศตุรกี เออ ประมาณนี้นะครับนะ โอเค เรามาเริ่มสปอยตัวแรกเลยนะ ซึ่งสปอยตัวแรกแล้วนะ ก็คือเป็นตัวแบบตัวละครใหม่นะเองนะ ตัวละครจากตู้ใหม่นะ คือน่าจะเป็นตัวละครตัวนี้เองนะ โอเค ขึ้นรูปมาเลย รูปแรก รูปนี้ครับนะ ก็คือรูปเหมือนเป็นเอ่ออัปเกรด Camerawoman หรือเปล่านั่นเองนะครับนะ เออ น่าจะเป็นตัว Camerawoman นั่นเองนะฮะที่น่าเข้ามาในกล่องใหม่เป็นกล่อง gem แดงนะครับนะ ซึ่งตัวนี้นะครับผมนะ เป็นตัวระดับ mythic นะครับผมนะ เออ ก็ได้หลุดมาที่เรียบร้อยนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวระดับ mythic นั่นเองนะครับผมนะสำหรับตัวนี้นะ Camerawoman นะครับนะ อัปเกรด Camerawoman นะ เออ น่าจะประมาณนี้เองนะครับนะ ส่วนมันจะมีสองรูปนะ เออ ส่วนรูปมันจะมีทั้งหมดสองรูปนะ ก็จะมีอีกรูปนะ เดี๋ยวอ่านรูปนี้ให้ดูนะ เป็นเหมือนมันรูปแบบอัพอัพตันอ่ะ เออ ร่างแรกคือแบบว่าร่างธรรมดาแบบร่างเริ่มต้นนะ ร่างสองก็จะเป็นร่างอัพตันนั่นเองนะ โอเค ตัวละครต่อไปนะครับผมนะ ตัวละครนี้นะ ซึ่งมาตัวละครต่อไปตัวที่สอง ตัวนี้เองครับ นั่นก็คือพี่ใหญ่ของเรานั่นเองนะครับนะ Astro Titan Cameraman นั่นเองนะ ซึ่งตัวนี้นะเหมือนจะเป็นเรื่องอะไรเป็นตัวระดับ cosmic นั่นเองนะ ซึ่งก็อย่างที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เป็นตัวระดับ cosmic นั่นเองนะครับผมนะ ก็เรียกว่าไงมันตัวระดับ cosmic เออ ซึ่งลองรอดูกันนะว่าจะเป็นยังไง เป็นตัวระดับ cosmic ในตู้เอ่อ gem แดงนะนะ ซึ่งใครที่มี gem แดงน้อยๆหรืออะไรก็ไปสามารถฟาร์มเก็บไว้ได้นะกับผมนี่คือตัวละครที่สองนะครับ ที่ทำการเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับนะ เป็นตัวละครจากตู้ gem แดงนะครับผมนะ เป็นตัวระดับ cosmic เลยนะครับผมนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ Titan Cameraman ครับผมนะ และตัวละครใหม่นะครับผมนะ ตัวละครที่สามนะครับผมนะ ซึ่งเป็นตัวละครที่เรียกอะไรอะมาจากตู้เจมแดงครับเป็นตัวระดับ godly นะ ซึ่งผมไม่ได้ผมน่าจะยังไม่ได้เอาลง spoil ใน อี พี ที่แล้วนะครับนะ เออ ซึ่งใครจำได้ไหมครับว่าใน อี พี ที่แล้วนะครับนะ มันมาเพียงมันมาเป็นแค่เสียงเว้ย ซึ่งใครจะคาดคิดว่าพี่แกมาจริงครับสำหรับเจ้า ดีเจ Toilet นั่นเองครับนะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวระดับ godly นั่นเองครับผมนะ นี่ฮะ ขึ้นรูปเลยนะครับนะ นี่ ดีเจ Toilet มาครับผมนะ ในซึ่งเป็นตัวละครจาก อี พี episode ใหม่ล่าสุดนะครับนะ ซึ่งใครที่ได้ดู episode ใหม่ล่าสุดนะครับผมนะ ก็จะได้รู้ว่าพี่แกทำการโผล่มาด้วยนะครับนะ ซึ่งแต่ผมก็แอบงงเลยครับว่า episode ล่าสุดทำไม Titan Cameraman พี่แกมาจากไหนอะ อืม ก็ผมไม่ผมไม่เจอมา ผมก็ไม่ได้โผล่นะ เออ ไปดูแบบเล็กๆน้อยๆมา พี่แกไม่เห็นโผล่เลยนั่นเองนะ โอเคนะ ก็คือทั้งหมดครับผมนะ ของตู้เจมแดงครับก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมไล่ทีละตัวเลยว่าตู้เจมแดงมีตัวอะไรมาบ้างนะ ตัว mythic นะครับนะ ตัว mythic นะครับนะ ก็จะมีทั้งหมดเอ่อ Astro ที วี เออ Astro ลาทีวีนะครับนะ แล้วก็ตัวที่สองนะครับนะ เป็นตัว mythic กันก็คือมันจะเป็น Camerawoman นะครับในตัวที่สองเป็นตัวแบบ mythic นะทั้งคู่นี่คือตัวแบบ mythic เลยนะ แล้วก็ตัว godly นะตัว godly ก็จะกลายเป็นเจ้า ดีเจ Toilet Man นะครับนะ เป็นตัวแบบ godly นั่นเองนะครับนะ ส่วน Cosmic นะครับนะ Cosmic ก็จะกลายเป็นเจ้าเอ่อ Astro Titan Cameraman ของเรานะครับนะ ก็คือพี่ใหญ่ของเรานะครับร่าง Astro นั่นเองนะครับผมนะ โอเคครับนะ เรามาที่อันต่อไปเลย ซึ่งอันต่อไปนี้คือ spoil เกี่ยวกับอีเวนต์เจอร์กี้นั่นเองนะครับผมนะ โอเค มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงแล้วนะ อีเวนต์เจอร์กี้นะตัวแรกที่หลุดออกมาของก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ครับนะ นี่ฮะ เหมือนจะเป็น clock เว้ย เออ ไอตัว clock ใส่หมวก หมวกกับอะไรสักอย่างเหมือนถือปืน เออ มัน มันเกี่ยวกับอีเวนต์ น่าจะเกี่ยวกับอีเวนต์เตอร์กี้นะครับนะ เป็นชื่อมาชื่อมันอะผมหลุดมาเล่นยิมนิดนึงก็คือ Classic Clockman นะครับนะ ซึ่งไม่รู้มันเกี่ยวกับอะไรนะ เออ ชื่อมันคือ Classic Clockman นะครับนะ ก็จะเป็นตัวแรกนะครับที่ spoil หลุดออกมาสำหรับตัว อ่า เนี่ยนะ ในอีเวนต์เตอร์กี้นั่นเองนะนะ ก็หลุดออกมาครับ เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะ ซึ่งตัวนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันเป็นศัตรูหรือว่าเป็นอะไรนะ อ่ะ ลองดูแล้วกันนะ รูปนี้โป๊ะ คือ คือผม ผมพูดไม่ถูกอ่ะ คือเขาแบบไม่มีอะไรจะทำเลยใช่ไหมครับ คือพี่แกคิดไอเดียไม่ออกใช่ไหม เอาไก่ตัวเป็นตัวไก่มา แล้วเอาหัว หัวบนหัวคาเมล่ามา <laughs> พี่แกทำทำไม เออ คือเป็นหัวหัวคาเมล่าเว้ย แล้วก็แบบไอ้นี่มา แล้วก็แบบเป็นตัวเป็นตัวไก่เตอร์กี้ เป็นไก่งวงอย่างที่ผมบอกไปแล้วแหละ เออ คือทำ คือมันเป็นตัวละครเหรอ ถ้ามันตัวละครได้เป็นตัวละครแบบ epic ผมว่าระดับ epic แน่เลยว่ะ เออ นะ น่าจะเป็นระดับ epic แน่เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผมนะ ก็ผมให้ชื่อประมาณเตอร์กี้ Cameraman Turkey เออสำหรับตัวนี้นะ Cameraman Turkey นะ ก็แบบ เอออะไรไม่รู้นะ โอเค วันนี้นะก็คือสปอยสุดท้ายนะครับนะที่ทำการหลุดออกมานะ ซึ่งมีทั้งหมดสองรูปนั่นเองนะครับนะ ซึ่งผมเพิ่งลงไปเองเลยนะ เออ คือคลิปนี้คืออัดสปอยเอาลงลงสปอยใช่ไหมแล้วผมก็อัดต่อเลยนะ ก็คือสปอยสองรูปนี้นะ เอารูปแรกก่อนนะ รูปนี้ก่อนนะ นี่ครับ ตัวมันชื่อคอนนี่เว้ย อืม คือสปอยหลุดมา มันมันบอกว่าคอนนี่ เออ นะ มันจะเป็นตัวละครเหมือนหุ่นไลกาเลย เออ เหมือนหุ่นไลกานะ ซึ่งคาดการณ์นะ อันนี้คือคาดการณ์อย่างที่คิดไว้เลยนะ คาดการณ์น่าจะเป็นตัวในระดับ mythic ไม่ก็เป็นตัว pass ยังไงอัปเดตหน้าก็มีอีเวนต์ pass แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงก็น่าจะมีแน่นอนครับผมนะ นะ แล้วก็รูปสุดท้ายน่าจะเป็นรูปปั่นนะครับนะนี่ครับ ก็เป็นรูปนี้ครับนะ Skibidi Turkey เป็นรูปที่แบบว่าตัวเป็นไก่งวงที่โดนแบบโดนอบโดนปิ้งโดนทอดแล้วนะเออแล้วก็หัวเป็น Skibidi ที่โดนแบบว่า นี่ งานอะไรเนี่ย อ้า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  มาเองครับนะ อืม ก็มีประมาณนี้นะ ซึ่งไอตัวรูปเนี้ยไอรูปเนี้ยผมผมอธิบายนิดนะว่ามันไม่ใช่ตัว unit นะเหมือนเขาแบบปั่นปั่นเออ เอามาปั่นปั่นอะไรวะนี้เข้านะ ก็ก็มีแค่นี้นะสำหรับสปอยอัปเดตนะ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนะสำหรับสปอยในอัปเดตนี้ครับนะ ซึ่งคนดูน่าสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเกมอัปเดตช้าจังเลยนะ ซึ่งที่เกมอัปเดตช้าเพราะว่าเกมได้ทำการเอา turkey อีเวนต์ turkey เข้ามาด้วยนะครับผมนะ ซึ่งเออก็คนดูคิดยังไงบ้างครับผมนะสำหรับการเอาอีเวนต์ turkey เข้ามานั้น คุ้มค่ากับการรอไหมหรืออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะ แต่โดยส่วนตัวนะครับผมไม่ค่อยชอบไอถ้ามันเป็น unit จริงอะไอหัวเตอไอหัวเอาหัวกล้องอะเปลี่ยนจากหัวไก่เป็นหัวกล้องแล้วเป็นตัวละคร turkey ผมว่ามันมันไม่มี sense สักเท่าไหร่อะเออ มันดูแบบ มันดูแบบอะไรไม่รู้เนี่ย เออมันดูแบบอะไรไม่รู้อะมันดูมันแปลกๆอะเออ นะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะ ใครที่ชื่นชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมไปครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผมนะ bye bye ไปแล้วนะ เจอกันใหม่โป๊ะ